ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครั้งแรกครับในรอบ สี่สิบสี่ ปีในปี สองพันสิบสอง ครับยุคนั้นเนี่ยกุนซือก็คือโรเบโตมันชินีครับแล้วหลังจากนั้นมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆครับมาถึงมาเนลเปเยเกรินีและมาถึงแบบพีคสุดก็คือยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยแหละครับซิตี้กลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จเล่นฟุตบอลสวยงามมีสไตล์ของตัวเองและก็สามารถนำตัวเองครับกลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ ถ้าเรา ลองย้อนกลับไปดูจากจุดพลิกผันหรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะ เราอาจจะต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเมืองไทย มันอาจจะคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงก็ได้ครับแล้วก็ส่งผลเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่ง ในวงการฟุตบอล
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับทุกท่านสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเปิดฟีเจอร์ Super Thanks เพื่อเป็นช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยครับ พูดถึง ManchesterCity ครับแน่นอนครับไม่มีเครื่องหมายคำถามใดๆณเวลานี้ครับพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่ง น่าจะที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไล่ล่าความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทุกๆซีซั่นนะครับซึ่งซีซั่นนี้หนึ่งในเป้าหมายใหญ่ก็คือ ยู เอฟ่า Champions League และการบุกไปยันเสมอเรอัล มาดริดได้ในเกมนัดแรกก็เรียกได้ว่ามีโอกาสครับที่พวกเขาจะทำได้ซึ่งเป็นหนึ่งในถ้วยที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นต้องการเหลือเกินครับตั้งแต่ย้ายออกมาจากบาร์เซโลนาเป๊ปก็ยังไม่เคยไปถึงแชมป์ยุโรปได้เลยแต่ความยิ่งใหญ่หรือเกียรติยศต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับแมนซิตี้นะครับถ้าเรา ลองย้อนกลับไปดูจากจุดพลิกผันหรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะ เราอาจจะต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้น ในยุคที่ คุณทักษิณชินวัตรเข้าไปเทคโอเวอร์แมนซิตี้ครับ ก่อนที่จะขายสโมสรให้กับกลุ่มทุนจากอาบูดาบีและทำให้แมนซิตี้นั้นเติบโตขึ้นมากลายเป็นยอดทีมแห่งอังกฤษได้วันนี้พานั่ง time machine ครับกลับไปดูสถานการณ์ในเรื่องต่างๆณเวลานั้นครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วคุณทักษิณเข้ามาเทคโอเวอร์แมนซิตี้แล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันน่าจะมาจากการรัฐประหารในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับณเวลานั้นครับประเทศไทยของเรานะครับอยู่ในช่วงของวิกฤตการณ์ทางการเมืองครับมีการ แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายค่อนข้างชัดเจนครับก็จะมีกลุ่มคนเสื้อแดงใช่ไหมฮะที่สนับสนุนทักษิณชินวัตรอีกกลุ่มก็คือกลุ่มพันธมิตรครับคนเสื้อเหลืองที่ออกมาต่อต้านมันเป็นช่วงที่ไร้ความเสถียรเลยครับไม่มีความมั่นคงต่างฝ่ายก็ต่างออกมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิของตัวเองจนนำไปสู่ความยุ่งเหยิงและส่งผลกระทบหลากหลายด้านครับกระทั่งถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนครับ พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือว่าคปค.นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทยในเวลานั้นครับทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากทักษิณชินวัตรและขับไล่นักการเมืองรายนี้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีณเวลานั้นนะครับคุณทักษิณไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยครับแต่ว่าเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยภารกิจประชุมกับสหประชาชาติที่นิวยอร์กครับและบวกกับมีการตั้งข้อหามากมายครับกับอดีตนายกรัฐมนตรีรายนี้ทำให้เขาเลือกที่จะไม่เดินทางกลับประเทศไทยภายในระยะเวลาหลังจากนั้นไม่นานครับคุณทักษิณไปตั้งหลักชีวิตที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเขาได้รับคำแนะนำจากลีกวนยูนะครับผู้ทรงอำนาจสุดยิ่งใหญ่ของสิงคโปร์ ให้เว้นวรรคในเรื่องการเมืองไว้ก่อนเรียกได้ว่าสถานการณ์มันค่อนข้างเคว้งคว้างครับณเวลานั้นคุณทักษิณก็เลยหันมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลครับเพราะเข้าจริงมันก็เป็นสิ่งที่เคยมีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าอยากจะลองดูจะได้เบรกเว้นวรรคจากการเมืองด้วยซึ่งในอดีตที่ผ่านมาครับเขาเคยคิดจะซื้อสโมสรฟุตบอลมาแล้วนะครับทั้งมีข่าวกับลิเวอร์พูลมีข่าวกับฟูแล่มแต่ไม่สามารถซื้อได้ครับเพราะมีตำแหน่งทางการเมืองในไทยแต่เมื่อตอนนี้ครับเมื่อไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วช่วงเวลามันจึงประจวบเหมาะพอดีคุณทักษิณเปิดเผยเรื่องนี้นะครับผ่านทางการสนทนาใน Clubhouse เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยบอกไว้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีหลายทีมที่เขาสนใจซื้อครับ ก่อนที่จะมาลงเอยกับ ManchesterCity เพราะตอนนั้นเป็นทีมที่ต้องยอมรับว่าไม่ได้เป็นทีมใหญ่มากนักสามารถเทคโอเวอร์ได้ในราคาที่ไม่แพง แต่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจครับนั่นคือตั้งอยู่ในเมืองใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ แล้วก็มีสนามใหม่ครับที่เพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีนั่นก็คือสนาม City of Manchester ซึ่งก่อสร้างไว้เพื่อรองรับในการแข่งขัน Commonwealth ครับโดยรวมๆแล้วนะครับคุณทักษิณมองว่าการซื้อแมนซิตี้เนี่ยคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับเป็นสโมสรที่มีมูลค่าจะสามารถเติบโตได้และสามารถลงทุนได้ในราคาที่ไม่แพงมากนักและนอกจากนี้นะครับกองเชียร์ของซิตี้ในเมืองนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมเมือง เท่ากับว่าซิตี้ครบองค์ประกอบครับ เป็นทีมที่สามารถจะพัฒนาขึ้นได้อยู่ในเมืองใหญ่มีฐานแฟนบอลที่ดีมีสนามใหม่คุ้มค่าต่อการลงทุนแน่ๆครับสรุปแล้วคุณทักษิณปิดดีลในการซื้อ สโมสรเรือใบสีฟ้าด้วยราคา ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ครับทำให้เขากลายเป็นนักธุรกิจคนไทยคนแรกและเอเชียคนแรกครับที่เข้าไปเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกเรียกได้ว่าสร้างความ ฮือฮาอย่างมากครับ ทั้งที่อังกฤษแล้วก็ที่เมืองไทย มันเหมือนกับว่าคุณทักษิณกลายเป็นความหวังก้อนใหญ่ๆเลยครับของสาวกเรือใบสีฟ้าบรรดาแฟนๆแมนซิตี้ฝันหวานเลยครับว่าได้เศรษฐีจากเมืองไทยเข้ามาเทคโอเวอร์คล้ายๆกับตอนที่โรมันอับราโมวิชเศรษฐีจากรัสเซียเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีมันเหมือนเป็นเคสตัวอย่างครับว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น ซิตี้ก็จะสามารถกลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยได้เติบโตได้มีซูเปอร์สตาร์มีนักเตะชื่อดังและไล่ล่าความสำเร็จได้และการเปลี่ยนแปลงมันก็ค่อยๆเริ่มต้นครับหนึ่งในนั้นคือการแต่งตั้งสเวนโกรัน เอริกสันครับ อดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเข้ามารับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ครับซึ่งพูดตามตรงนะครับผลงานของซิตี้ณเวลานั้นเนี่ยก็คือทีมค่อนล่างของตารางครับอันดับที่ สิบ กว่าๆบางปีต้องไปลุ้นหนีตกชั้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนั้นนะครับมันจึง ทำให้เกิดความหวังขึ้นและมันก็เริ่มต้นจากผู้จัดการทีมก็คือสเวนโกรัน เอริกสัน ตามมาด้วยบรรดานักเตะชื่อดังอีกหลายๆคนครับมาร์ตินเปรตอฟโรนัลโดเบียงคีเกรสันเฟร์นันเดสวาเรรีโบยินอฟ รวมไปถึงเอลาโน่ครับนักเตะตัวรุกทีมชาติบราซิล แค่ชื่อเหล่านี้ก็ทำให้แฟนๆซิตี้นั้นตื่นตาตื่นใจแล้วครับเพราะจากที่ต้องดิ้นรนบางปีต้องหนีตกชั้นพวกเขาเชื่อว่า บรรดานักเตะเหล่านี้ครับ จะสามารถยกระดับให้กับทีมได้ฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ครับเรือใบสีฟ้าเปิดซีซั่นได้อย่างเร้าใจมากๆครับทำผลงานชนะสามเกมแรกติดต่อกันและหนึ่งในนั้นคือเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครับซึ่งซิตี้ชนะยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และคุณทักษิณชินวัตรก็เคยเปิดเผยในเรื่องนี้นะครับว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด สำหรับเขาในช่วงเวลาในการเป็นเจ้าของสโมสรแมนซิตี้ณเวลานั้นครับเป็นปีที่ เรือใบสีฟ้าลำนี้เนี่ยขึ้นลงแบบเหมือนเป็นรถไฟเหาะครับออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูแต่เวลาผ่านไปครับมันก็เริ่มพบว่านักเตะที่ย้ายมาส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในระดับบิ๊กเนมเนี่ยนะครับผลงานก็ยังไม่ได้สม่ำเสมอมากนักมีฟอร์มหวือหวาวูบวาบบ้างในช่วงแรกและหลายคนก็ยังปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษไม่ได้มันจึงทำให้ภาพรวมของซีซั่นนั้นนะครับอย่างที่บอกครับเหมือนเป็นเส้นกราฟ ขึ้นลงขึ้นลงเป็นรถไฟเหาะตีลังกา บางช่วงชนะเจ็ดจากสิบเกมแต่บางช่วงก็สะดุดครับชนะแค่สองจากสิบเกมอะไรประมาณนั้นอย่างไรก็ตามครับเป็นปีที่พวกเขานั้นจบอันดับเก้าของตารางทั้งที่ก่อนหน้านั้นหนึ่งปีนะฮะอยู่อันดับที่สิบสี่ เรียกได้ว่าอันดับเก้านะครับเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบสามปีเลยครับของแมนซิตี้หลังจากนั้นครับทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับสู่ประเทศไทยในปี สองพันแปด ซึ่งเขาก็จัดการเลยครับด้วยการพาสโมสรแมนซิตี้นั้นมาเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย พร้อมกับเรียกเสียงฮือฮามากกว่านั้นนะครับด้วยการเปิดตัวเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยสามคนครับนั่นก็คือธีรศิลป์แดงดาสุริสุขะและเกียรติประวุฒิสายแววพร้อมกับส่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเลยครับที่เจอกับทีมไทยออลสตาร์เรียกได้ว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจและสร้าง Impact ต่อแฟนบอลทั้งแมนซิตี้และก็ชาวไทยนะครับฉากเบื้องหน้าเนี่ยมันเหมือนสวยงามเพียงแต่ว่า ถ้ามองไปที่เบื้องหลังนะครับมันก็เริ่มมีกระแสของความวุ่นวายเกิดขึ้นและเริ่มมีเค้าลางมาตั้งแต่เกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด นั่นแหละครับ ที่ซิตี้นั้นพ่ายต่อมิดเดิลสโบรหนึ่งประตูต่อแปดซึ่งประเด็นนี้ครับทางสเวน โกรัน เอริกสันครับอดีตกุนซือของแมนซิตี้ในยุคนั้นเนี่ยนะฮะได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางสารคดี Fever Pitch ครับออกอากาศทางสตรีมมิ่งของ Paramount Plus นะฮะเพิ่งเปิดเผยสดๆร้อนๆในปีนี้เลยครับสเวนบอกว่าแท้จริงแล้วนะครับในเกมดังกล่าวที่แพ้ต่อมิดเดิลสโบร แปดหนึ่ง เนี่ยนักเตะไม่ได้อยากลงเล่นครับเพราะต้องการประท้วงทักษิณชินวัตรเจ้าของทีมที่บริหารย่ำแย่อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับนักเตะอีกด้วยสเวนเล่าต่ออีกนะครับว่าหลังจากเกมอุ่นเครื่องที่ไทยนะครับนั่นคือเกมสุดท้ายที่เขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเพราะถัดมาอีกไม่กี่วันครับเขาก็โดนปลดออกจากตำแหน่งสเวนลงรายละเอียดในเรื่องนี้ครับบอกว่าหลังจากจบฤดูกาลครับทักษิณให้เราไปที่ประเทศไทยนักเตะบางคนก็ยังประท้วงเขาอยู่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาก็จำเป็นต้องเดินทางไปเตะที่ประเทศไทยครับซึ่งหลังจากเกมอุ่นเครื่องวันนั้นครับมันก็มีงานปาร์ตี้โดยเชิญทีมสตาฟทั้งหมดครับไปร่วมสังสรรค์กันคืนนั้นครับเขาถามสตาฟโค้ชผ่านไมโครโฟนเลยนะครับโดยตั้งคำถามบอกว่าผมควรได้คุมทีมต่อไปหรือเปล่าว่าคุณทักษิณนั้นขึ้นไปถามโพล่งๆแบบนั้นเลยครับสเวนบอกไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเจ้าของสโมสรตั้งคำถามแบบนี้ต่อหน้าทีมสตาฟซึ่งเป็นลูกน้องของเขาและสุดท้ายเขาก็โดนปลดจริงๆสเวนทิ้งท้ายบอกว่าพยายามถามหาเหตุผลนะครับถามในเรื่องนี้ สองสาม รอบแต่เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับผมนั่นคือคำทิ้งท้ายของสเวนโกรันเอริกสันครับ เช่นเดียวกันครับฝั่งของนักเตะคนที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ก็คือสตีเฟนไอแลนด์ครับกองกลางดาวรุ่งณเวลานั้นนะครับแล้วก็เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ด้วย เขาเปิดเผยผ่านทาง The Guardian ครับว่าการบริหารทีมในตอนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความหละหลวมและกลายเป็นเรื่องประหลาดที่เจ้าของสโมสรนั้นเป็นคนที่มีคดีความติดตัวมาสตีเฟนไอแลนด์บอกว่าเมื่อทักษิณเข้ามาเทคโอเวอร์ ทุกคนคิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องดี แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ครับ ตอนนั้นเราปราศจากความมั่นคงผู้เล่นไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นเรื่องที่บ้ามากๆเจ้าของทีมเรามีคดีติดตัวแต่เขาก็ยังสามารถซื้อสโมสรฟุตบอลของเราได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าชีวิตนักเตะทุกคนครับตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของเขา ทุกคนในทีมต่างกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าไม่มีความมั่นคงใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีครับที่เราได้เจ้าของใหม่ในเวลาต่อมาการสั่งปลดสเวนโกรันอิริกสันออกจากตำแหน่งครับมันเริ่มทำให้บรรยากาศหรือมุมมองจากแฟนบอลหรือผู้เกี่ยวข้องของสโมสรเนี่ยมองคุณทักษิณเปลี่ยนไปเพราะทุกคนคิดว่าอิริกสันเนี่ยนะครับ อดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษและมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการพาเรือใบสีฟ้าลำนี้ครับเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้หลังจากนั้นครับเข้าสู่การเตรียมทีมฤดูกาลใหม่ครับ สองพันแปด สองพันเก้า กุนซือคนใหม่ก็คือมาร์คฮิวจ์ครับและสำคัญก็คืองบประมาณในการบริหารจัดการทีมเนี่ยมันก็ ไม่ได้มากเหมือนเดิมครับ เหตุผลก็คือณเวลานั้นครับคุณทักษิณก็เจอปัญหาทางเรื่องการเมืองอยู่เรื่อยๆเขาถูกตั้งข้อหาในด้านการเงินหลายคดีครับถึงขั้นว่าถูกคำสั่งศาลนะครับสั่งอายัดทรัพย์มูลค่ากว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาททำให้ขาดสภาพคล่อง ในสโมสรแมนซิตี้ครับเลยเถิดไปถึงการ ต้องไปกู้ยืมเงินจากจอห์นวอร์เดลครับอดีตประธานสโมสรของแมนซิตี้เนี่ยมาจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะเพราะสถานการณ์การเงินที่มันฝืดเคืองเหลือเกินเมื่อไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอ การบริหารก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณทักษิณก็เคยกล่าวเอาไว้เองครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าการบริหารสโมสรเนี่ยต้องใช้เงิน ตกเดือนละสี่ล้านปอนด์ครับในการเป็นค่าจ้างบุคลากรทั้งหมดแล้วก็ชำระค่าใช้จ่ายต่างๆมันไม่ใช่แค่ต้องมีกระเป๋าหนาเท่านั้นครับแต่มันต้องมีหลายกระเป๋าด้วยเมื่อทุนมีไม่มากพอก็ต้องหันไปหยิบยืมเอาเงินจากที่อื่นเนี่ยเอามาหมุนก่อนครับด้วยเหตุผลตรงนี้แหละครับจึงทำให้คุณทักษิณนั้นเริ่มมองหาคนที่จะเข้ามาซื้อสโมสรต่อจากเขาและด้วยความสนิทสนมอย่างมากครับกับกลุ่มราชวงศ์อาบูดาบีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งสนใจที่จะเข้ามาทำธุรกิจในทีมฟุตบอลอยู่แล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแต่ว่าโดนปฏิเสธกลับมาแต่ก็คงไม่มีใครคิดหรอกครับว่า ความสนิทสนมระหว่างเศรษฐีไทยกับเศรษฐีตะวันออกกลางเนี่ยจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกของลูกหนังครับกันยายน สองพันแปด ครับดีลทุกอย่างเสร็จสิ้นชีคมันซูเข้ามาปิดดีลกลายเป็นเจ้าของสโมสรแมนซิตี้ต่อจากทักษิณชินวัตร และด้วย มูลค่าสูงถึง สองร้อยสิบ ล้านปอนด์ครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับเรียกได้ว่าดีลนี้ครับสร้างกำไรให้กับคุณทักษิณอย่างมหาศาลเลยครับและการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นแหละครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีครับ มันเกิดการ เติบโตพัฒนาด้วยเม็ดเงินจากกลุ่มทุนอาบูดาบีแล้วก็ทำให้แมนซิตี้นั้นกลายเป็นทีมที่มีงบประมาณเยอะแยะมากมายครับ ลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อสร้างทีมขึ้นมาเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้ามา และก็เพื่อยกระดับคุณภาพไปสู่ความเป็นเลิศหรือความเป็นชั้นแนวหน้าของโลกลูกหนังครับซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครั้งแรกครับในรอบ สี่สิบสี่ ปีในปี สองพันสิบสอง ครับยุคนั้นเนี่ยกุนซือก็คือโรเบโตมันชินีครับและหลังจากนั้นมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆครับมาถึงมาเนลเปเยเกรินีและมาถึงแบบพีคสุดก็คือยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยแหละครับซิตี้กลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จเล่นฟุตบอลสวยงามมีสไตล์ของตัวเอง ไล่ล่าเกียรติยศได้อย่างสม่ำเสมอและก็สามารถนำตัวเองครับกลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่คุณทักษิณเข้ามาเทคโอเวอร์แมนซิตี้นั่นแหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดดีล กับทางกลุ่มทุนอาบูดาบีแล้วก็ เหมือนเป็นการเริ่มต้นเทรนด์ใหม่ๆด้วยครับให้บรรดาเศรษฐีจากเมืองไทยเนี่ยเข้าไปเทคโอเวอร์สโมสรฟุตบอลในอังกฤษทั้งเลสเตอร์ออกฟอร์ดและเรดดิ้งครับในเวลาต่อมาเวลาผ่านไปถึงวันนี้ครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเมืองไทย มันอาจจะคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงก็ได้ครับแล้วก็ส่งผลเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่ง ในวงการฟุตบอลณปัจจุบันนี้ครับเป็นแฟกต์ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยฮะนำมาเล่าสู่กันฟังครับในช่วงเวลาไทม์ไลน์ณเวลาตรงนั้นเนี่ยนะครับคิดยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ